ปล่อยนะครับ ผมขอลาออกครับ ไม่ทำแล้วบริษัทเนี้ยรังแกแม้กระทั่งรปภอ่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นคะ
ดิฉันขอโทษนะคะบอสคือว่าดิฉันพยายามห้ามเขาแล้วค่ะแต่เขาไม่ฟังเลยอ่ะเขาจะเข้ามาคุยกับบอสให้ได้เลยอะค่ะ
คุณรปภคะ อธิบายให้ฉันฟังหน่อยได้ไหมคะทำไมคุณถึงมาลาออกแล้วก็โยนของใส่ฉันแบบนี้
เป็นบอสอ่ะไม่รู้จริงๆหรือแกล้งไม่รู้อะครับ เงินเดือนเดือนที่แล้วผมโดนหักไปทั้งหมดเลยอ่ะเคยคิดบ้างไหมแรงงานอย่างพวกผมจะเอาอะไรกินอ่ะใช่สิพวกคุณสบายได้เงินเยอะไงเลยไม่แคร์พวกผมอ่ะ
คุณคะถ้าคุณอยากลาออกมากเนี่ยเชิญคุณไปลาออกที่ฝ่ายบุคคลได้เลยนะคะ คุณเองเป็นยามอ่ะก็น่าจะมีความรู้มากพออย่ามาทำตัวเป็นคนความรู้ต่ำไปหน่อยนะคะ
พอแล้วหวาน คุณรปภคะ ทำไมคุณถึงโดนหักเงินอ่ะคุณพอรู้สาเหตุไหมคะ
ก็วันนั้นดีครับไม่รู้ว่าโจรที่ไหนมาขโมยตู้เซฟของบริษัทอ่ะผมเผลอไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวฝ่ายบุคคลมาโทษผมผิดอ่ะนี่ผมก็ทำงานเต็มที่นะครับทำไมไม่เห็นเข้าใจผมบ้างอ่ะ
เอาละค่ะ การที่ของหายอ่ะ มันต้องมีคนรับผิดชอบอยู่แล้ว แต่ฝ่ายบุคคลหักเงินคุณโดยที่คุณไม่โอเคอ่ะ ฉันว่าไม่ถูกต้อง ส่วนเรื่องลาออกอ่ะ ฉันยังไม่อนุมัตินะคะ คุณกลับไปทำงานต่อได้เลย นี่ค่ะ คุณเอาเงินนี้ไปใช้ก่อนนะคะ เดี๋ยวฉันจะคุยกับฝ่ายบุคคลให้ ไปทำงานได้แล้วค่ะ หวาน เดี๋ยวคุณไปตามคุณแนทมาให้ฉันที
ได้ค่ะ น้ำค่ะ
บอสเรียกดิฉันมามีอะไรหรือเปล่าคะ
ฉันแค่อยากจะถามเธอว่าที่เธอหักเงินรปภไปอ่ะเธอได้ถามเขาหรือยัง
นี่อย่าบอกนะคะว่าเขาเรื่องนี้ไปบอกบอสอะ จริงๆแล้วฉันไม่ได้บอกเขาแล้วค่ะว่ามันเรื่องอะไร คือเงินที่หายไปอะเป็นจำนวนเงินสดสามหมื่นบาท แต่ว่าเงินเดือนรปภอะก็แค่หมื่นห้า นี่ฉันต้องออกให้เขาอีกครึ่งนึงเลยนะคะบอส รู้งี้ไม่น่าช่วยไว้เลยอะทำบุญกับคนไม่ขึ้นเลยจริงๆ
เธอแน่ใจใช่ไหม ว่าสิ่งที่เธอทำลงไป มันถูกต้องแล้ว
ถูกต้องซะยิ่งกว่าถูกอีกค่ะบอส คือ ฉันว่ารู้งี้ฉันไล่ออกไปตั้งนานแล้วค่ะไม่น่าเอาไว้เลยคนแบบเนี้ย
หวาน เดี๋ยวเธอไปตามรปภมาให้ฉันที
ได้ค่ะ
นี่มันอะไรกันนะคะบอสกับไอ้เรื่องแค่หักตังค์แค่เนี้ยทำไมถึงต้องเรียกตามเขาเข้ามาคุยอะคะเรื่องแค่นี้ทำไมบอสต้องทำให้เป็นเรื่องใหญ่ด้วยแค่หักเงินแค่นี้เองอะค่ะ
บอสเรียกผมมามีธุระหรือเปล่าครับ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ฉันแค่อยากจะถามว่าการที่คุณโดนหักตังค์ในครั้งนี้มันถูกต้องแล้วก็ยุติธรรมหรือเปล่า ถ้าพวกคุณสองคนพูดความจริงกับฉัน ฉันจะไม่เอาเรื่องพวกคุณค่ะ แต่ถ้าพวกคุณสองคนโกหกฉัน ฉันจะเอาเรื่องพวกคุณให้ถึงที่สุดเลย
เออ คือว่า บอสครับคือวันนั้นอะผมไปเข้าห้องน้ำจริงๆนะครับผมท้องเสียมันเป็นเรื่องสุดวิสัยครับบอสจริงๆนะครับ
แล้วคุณล่ะคะคุณแนท
เออฉันก็หักตามจริงนะคะบอสนี่ฉันจะต้องมารับผิดชอบสำหรับไอ้คนไร้ความรับผิดชอบอย่างนี้เนี่ยนะ บอสคะฉันไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะบอสอย่ามาสงสัยฉันนะ
ในเมื่อไม่มีใครรับสารภาพ ก็ดีค่ะ คำพูดที่ฉันพูดเมื่อกี้ ฉันทำจริงนะคะ
สวัสดีครับ คุณแนท คุณแนทเป็นอะไรมาครับ
คือ คุณตามคะฉันเพิ่งเลิกกับแฟนมา ฉันไม่เข้าใจว่าผู้หญิงคนนั้นมันดีกว่าฉันตรงไหนอะทำไมเขาถึงทำกับฉันแบบนี้อะ
คุณใจเย็นก่อนนะครับคุณใจเย็นก่อนนะครับคือผู้ชายไม่ดีก็ทิ้งไปเถอะครับโอ้โหผู้ชายมี เยอะแยะเนาะใจเย็นนะครับ
แต่คุณตามคะฉันขอร้องคุณเรื่องหนึ่งคุณต้องช่วยฉันนะได้ไหม
เรื่องอะไรครับ
คือ คุณช่วยไปดื่มกับฉันหน่อยสิคะ
อ๋อคือตอนนี้เวลางานนะครับดื่มไม่ได้ครับคุณแนท
ทำไมจะไม่ได้คะคุณตามคุณก็รู้นะคะว่าฉันเป็นหัวหน้าฝ่ายบุคคล หรือว่าคุณจะให้ฉันไปฟ้องบอส อ๋อหรือว่าคุณอยากจะโดนฉันไล่ออก
อ๋อไม่ครับไม่ครับไม่ครับ เออคือ ดื่มตอนนี้มันจะดีเหรอครับคุณแนท
ดีที่สุดแล้วค่ะเวลาเนี้ยเพราะว่า ฉันก็มองไม่เห็นใครแล้วอะ นอกจากคุณ แต่จะว่าไปอะ คุณก็หล่อเหมือนกันนะคะเนี่ย
จริงอะครับ คือคุณแนทก็สวยเหมือนกันนะครับ
งั้นเราไปดื่มเพื่อลืมแฟนเก่ากันไหมคะ
ก็ได้ครับ เชิญครับ สวัสดีครับ
ดื่มให้หมดเลยนะคะ
ได้ครับ
ดื่มอีกสิ
ชนแก้วครับ อ่า
ไหวไหมคะเนี่ยคุณตาม
ขอโทษครับคุณแนท
ไม่เป็นไรค่ะ งั้นต้องชวนอีกรอบนะคะ คราวนี้ต้องหมดแล้วนะ
ไม่ครับ
คุณตามคะ
เมามากเลยอะ
ไหวแน่นะคะ คุณตาม คุณตาม ไหวไหมคะเนี่ย
คุณนุ่มคะคือว่าเงินหายอะค่ะมีโจรมางัดตู้เซฟอะแล้วพนักงานนะคะคิดจะปิดเรื่องนี้ไว้ดิฉันได้ยินเข้าก็เลยรีบมาแจ้งคุณอุ้มเลยค่ะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันดูกล้องวงจรปิดเอง
ค่ะ
คือบอสคะ ฉันอธิบายได้นะคะ บอสอย่าเอาเรื่องฉันเลยนะ
คือผมด้วยครับบอสคือจริงๆเรื่องทั้งหมดเนี่ยคือเป็นแผนของแนทเลยนะครับผม บอสอย่าไล่ผมออกเลยนะครับผมนะผมขอร้องนะครับ
บอสก็อย่าไล่ฉันออกนะคะ ฉันเดือดร้อนจริงๆค่ะ
แล้วบริษัทไม่เดือดร้อนเหรอคะคุณแนท คุณใช้ตำแหน่งเพื่อหาผลประโยชน์และลักทรัพย์ในบริษัท แบบนี้ฉันคงต้องให้กฎหมายเล่นงานคุณนะคะ ส่วนคุณตามอ่ะ ถ้าใจคุณแข็งพอและไม่บกพร่องในหน้าที่เรื่องแบบนี้คงจะไม่เกิดขึ้น
คือจริงๆผมก็ไม่อยากทำนะครับถ้าผมไม่ทำอ่ะคุณแนทก็ไล่ผมออกอยู่ดีครับเห็นใจผมด้วยนะครับบอสนะครับ
คุณโดนไล่ออกอย่างมีศักดิ์ศรี ดีกว่าคุณโดนไล่ออกเพราะเห็นผิดเป็นชอบ ถ้าคุณไม่ได้ทำอ่ะ ยังไงความจริงก็ต้องปกป้องคุณค่ะคุณตาม แต่นี่เท่ากับว่าคุณมีส่วนร่วมกับคุณแนทอ่ะ
โอ๊ยจะเอาไงก็เอา อยู่มาตั้งนาน เงินเดือนก็ไม่ขึ้น หมุนเงินก็ไม่ทัน มันเลยต้องบีบมาทำให้ฉันขโมยอย่างนี้ไงคะ บอสจะเอาไงก็พูดมาเลย
ดีค่ะคุณแนท คุณหวาน คุณไปแจ้งความเอาผิดคุณแนท ที่คุณแนทลักทรัพย์ของบริษัท ส่วนคุณตามอ่ะคุณบกพร่องในหน้าที่และยังทำนิสัยรุนแรงในบริษัทอีกเพราะคุณสองคนอ่ะ ทำผิดและไม่ยอมรับผิด แบบนี้ ก็คงต้องให้กฎหมายจัดการกันแล้วกันค่ะ
แต่
ไม่
คือหัวหน้าครับ
ไม่ต้องพูดแล้วค่ะ คุณหวาน เอาตัวสองคนนี้ออกไป
ค่ะ ไปค่ะ
หัวหน้า
ไปสิคะ